โอ้ย อ่ะโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ ไปเอามันมาตากนะครับผม นี่เป็นหางของเสียเมฆนะครับหางของเสียเมฆ อ่าเก่ามาจอดไว้ก่อนนะครับไว้ได้ไปเอามาอีกหางหนึ่งอยู่ครับมันเหลือประมาณอีก ซ้ำๆกันแล้วผมอยู่ในไฮ โอ้ หางเสียเมฆดิบุมี ไอแนวห้องครับ ผมมีขาตั้ง อ่ะเดี๋ยวผมสิ เอาอิฐที่ผมเตรียมมาไปห้องเนาะ ชึบ เอ้ย เอ้ย เนี่ย ชึบ เนี่ยผม ครับ ชึบ นี่ครับ นี่โอ้พอดีเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมอยู่ห้องไว้แล้วก็สินุนล้อไว้ครับ แล้วก็สิถอดไว้นะครับผม นุนล้อ ไม่นุนล้อก็มีอันเดียวครับ ทางที่ดีอยากนุนอยากนุนสี่ด้านของล้อเลยครับโอ้ยอยากนุนสองด้านของล้อเลย หน้าหลังยางละอันนะครับ เอา เอาก้อนหอกก้อนหินน้ำมูนี่แหละครับใส่ เนี่ย มันค่อยไปทางหน้าเขากับหนุนข้างหน้าก็ได้ครับ หนุนล้อไว้แล้วครับเดี๋ยวถอดสลักออกกันครับนี่ ง่ายๆนิดเดียว แต่ว่ามันยังลอยครับเดี๋ยวผมสิ ค้ำไปมีดด้านหน้าลงให้ล้อมันลอยให้ตัวนี้มันลงหาบ่ลงก็แล่นออกไปเลยครับให้มัน ตก ว่างเองเลยนะครับผม นะ นี่ ค่อยๆแล่นออกไปครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เนี่ยผม ไป โอเค นี่ครับถอดออกละ เป็นประมาณนี้นะครับผม หวังว่าสิบ่ไหล นี่ครับ เรามาจอดไว้ถาสีครับเพราะหัวสีตั้งไว้นี่ เครื่องอยู่หันสีลงไปนี่ครับเดี๋ยวตากเดินน้ำมันนี่ก็ได้นะครับผม ไป เดี๋ยวไปเอาอีกหางหนึ่งอยู่บ้านครับเป็นหางลากรถเกี่ยวนะครับผม ชึบ ไป โอ้ ไม่ติดกระเป๋าครับ ครับ โอ้ถ้าเป็นตัวเจ็ดห้าเนี่ยผมดึงเกียร์ถอยหลังไว้แล้วได้เนี่ย <laughs> ครับ ครับโอเค เดี๋ยวเราสลักออกกันครับ ปั๊บ หมุนขาขึ้นอีกเล็กน้อยครับ ดีตัวที่มีขาค้ำมันก็ดีแน่เล็กน้อยครับ อันนี้ผมถอดขาค้ำออกจาก เทรลเลอร์นี่เนาะ ครับผมนี่เป็นขาเทรลเลอร์เลย รับน้ำหนักสิบตันเก้าตันสบายครับ โอ้ขึ้นหลายพด เอา เอา ลงหลายพด ไป ครับ เบาๆครับจังหวะนี้ ถ้ามีผู้เสียบสลักให้ที่ดีมากเลย นะครับผม อ้าว ไป อ้าว โอ้ลืมเปลี่ยนเกียร์ โอ้เมื่อกี้ใส่เกียร์เร็วหมด ไปได้เขาแล้วครับ ชึบ เรียบร้อย อ้าวบ่ตรง เดี๋ยวยกลอยขึ้นอีกเล็กน้อยครับ ไป โอเค ลอยครับหมุนขาขึ้นนะบานนะ นี่สะดวกสบายไปอีกครับ ไป อ่ะ เอาผมจะเอาไม้ลงกันครับเพราะว่า เฉียวถุงมันเทิร์นออกก็ได้ อ่า น้ำปักเต็มดอกยางเลย ฮึบ ฮึบ ถอดออกก็ได้ครับ เอา นี่ก็ถอดไม่ได้ครับบ้านนี้ อืม โอเคครับ ตัวถอดไม่ได้ก็เอาไว้นั่นละนะครับผม ไป เดินทางกันยาวๆครับคลิปนี้ นะครับผมออกไปให้มองเก้าพุ่นละนะครับ ไป เดี๋ยวผม ฮอดสำนักอาจารย์แล้ว ปึ๊บ ไป โอ้ ไปเดี๋ยวไปหาอาจารย์ย้อนครับ วัดสำนักเราแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่นี่บ่ ฮะ จับดีๆระวังหงายหลัง ไป เป็นแน่ขึ้นอาการ
ฮะ
<laughs> รู้เรื่องยังวะรู้เรื่องยังวะ ว่ารั่วขนาดเลยมาขึ้นเนี่ย
ฮะ
โว้ย
มีโอกาสเนาะ
เที่ยวขาดมันวะ ย่ามมาเศร้านี่ส่งไข่ ตกแรงมาสู้มือ ไปเสียผายอยู่เฮียนบ่
ฮะ
ไปเสียผายอยู่เฮียนเด้อ โอเค ฮะ อ่ะ อ่ะโอเคผม เดินทางกันยาวๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าไว้พ้อกันไหมนะครับ นี่คลิปนี้มาครับอาจารย์เดียวครับ ไปหาสามหนึ่งศูนย์เนาะ โอ้มันไม่กี่เกียร์ซี่นี่พักเลยครับเนี่ย อันนี้มีแค่สามเกียร์นะ กดจวดมาได้ครับ โอเคคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ หน้าพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.